กลับมาอีกครั้งสำหรับคลิปที่สอง คลิปที่หนึ่งเราทำกันมาแล้วให้เป็นแถบสีสองชั้นเหมือนกันทั้งหมด วันนี้ เราจะมาทำให้เป็น สีเดียวกันทุกหน้า เริ่มต้นคือ เราจะต้องพยายามทำให้เป็นลักษณะนี้ เห็นไหม ต้องมีสีที่คั่นตรงกลาง เป็นเหมือน ตัว ยู นะ ถ้าใครมีให้หมุนมาอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าใครไม่มี เป็นลักษณะนี้นะให้เรามันไว้ด้านขวามือ แล้วหงายขึ้นมาให้เห็นหน้าสีขาว หลังจากนั้นก็หมุนตามนี้เลย หมุนไปสองครั้ง หมุนข้างล่างสองครั้ง หมุนขึ้นหนึ่งครั้ง หมุนซ้ายหนึ่งครั้งหมุนลงหนึ่งครั้ง หมุนข้างล่างสองครั้ง หมุนขึ้นหนึ่งครั้งหมุนซ้ายหนึ่งครั้งเอ้ยหมุนขวานี่หนึ่งครั้ง กลับมาเสร็จ เธอจะเห็นว่ามันมีเป็นลักษณะเหมือนตัว ยู แล้ว แต่เป็นแค่อันเดียวถ้าเป็นแค่อันเดียว ให้เธอทำเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยหมุนไปด้านขวามือเห็นไหม แล้วหงายสีขาวขึ้นมา แล้วทำสูตรแบบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งหมุนสองครั้ง หมุนข้างล่างสองครั้ง แล้วก็หมุนขึ้นหนึ่งครั้ง หมุนซ้ายหนึ่งครั้งหมุนลงหนึ่งครั้ง หมุนข้างล่างสองครั้ง หมุนขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยหมุนกลับมา เห็นไหมเธอก็จะเจอแถบสีเดียวกันแล้วเลื่อนให้ตรงสีมัน เสร็จเรียบร้อยจะเจอหน้าเต็มแล้ว แล้วก็จะเป็นแถบสีเหมือนกันทั้งสามหน้า เห็นไหม ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว เอาหน้าเต็ม หันเข้าหาตัว แล้วก็หมุนข้างหลังสองครั้ง หนึ่ง สอง นะ แล้วก็หันไปดู ข้างหลังคือสีแดง ให้เราหาสีแดงให้เจอ สีแดงเธออยู่ตรงนี้ ก็ให้ให้หมุนสีแดงไปหามัน ให้หมุนสีแดงไปหามันนะ อืม หลังจากนั้นกลับมา ที่ด้านหน้าใหม่ ให้หมุนขวา กับซ้ายขึ้นไปอย่างนี้ พอหมุนขึ้นไปแล้ว ให้หมุนด้านหลังอีกสองรอบหนึ่งสอง หลังจากนั้นก็หมุนข้างหน้านี้กลับมา แค่นี้ เสร็จแล้วก็ หาสีให้ตรงกัน โป๊ะ เสร็จแล้ว